หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือตอนพิชิตเนินสกายไลน์ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส จ่าดาวเหนือเร่งฝีเท้าขึ้นไปประกบคนเดินนำเมื่อมั่นใจว่าถึงสิง10จุดพิสูจน์ทราบจุดแรกแล้วต้นไม้ใหญ่สองต้นขึ้นคู่กันบังเกอร์ขนาดจุได้6คนหลังคาปิดซ้อนด้วยซุงไม้สนสลับดินหนา3ชั้นตั้งเด่นเป็นเนินโคกเห็นชัดพื้นป่าข้างหน้าราบเรียบไม้ใหญ่ไม้เล็กล้มระเนระนาดผิวดินสีดำสนิทมองเห็นซากไหม้ไฟเต็มไปหมดกล้องเล็งกลางคืนสาดส่ายสำรวจภูมิประเทศรอบๆเนินดินลูกนั้นอย่างละเอียดทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง บังเกอร์พังหมดแล้วใช่ไหมใช่ครับเมเจอร์สงสัยโดนนาปาล์มแจ็คพอตคุณคิดว่า VC มันใช้ต่อจากพวกเราหรือเปล่าคงไม่หรอกเมเจอร์ถ้าใช้มันคงซ่อมให้กลับคืนสภาพเดิมแล้วถ้าไม่ใช้แล้วมันใช้ที่ไหนล่ะนั่นน่ะสิผมก็ยังสงสัยเหมือนกันระยะจากที่เราออกมาถึงตรงนี้กิโลเมตรกว่าๆแล้วทำไมไม่มีจุดระวังป้องกันของมันบ้างเป็นไปได้ไหมมันย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่นหมดแล้วก็เป็นไปได้ครับเมเจอร์ข้างหน้านั้นใช่ช่องทางที่รถถัง T-54 บุกขึ้นสกายไลน์หรือเปล่าครับใช่นั่นแหละนอสตาด้านล่างถัดลงไปในก้นหุบน่าเป็นพื้นราบดินแข็งป่าไม้ขึ้นห่างๆใบข้างบนทึบมากจนเครื่องบินตรวจการมองลงมาไม่เห็นถ้างั้นมันคงย้ายขึ้นไปบนสันเนินจริงๆแหละครับขึ้นไปดูกันไหมเมเจอร์ นอสตา VC ทั้งฐานเลยนะคุณกล้าเสี่ยงเหรอ ไม่เห็นเป็นไรเลยเมเจอร์เราไม่ได้ไปยุ่งกับมันนี่อย่าโจ๊กหน่อยเลยนอสตาผมว่าเราพิสูจน์ทราบแค่ตีนเนินก็พอถึงเส้นแนวนี้กำลังของเราสามารถเข้ามาวางตัวและหาทางตะลุยต่อขึ้นข้างบนเองได้ถ้าไม่ขึ้นไปดูเราจะรู้เหรอว่า VC มันเตรียมรับมือยังไงบ้างรับยังไงก็ช่างหัวมันไปเลยผมว่าคงไม่พ้นปืนกลปลสปืนคออาก้า RPG แล้วก็กับระเบิดหรอกมั้งนอสตาครับนั่นคืออาวุธแล้วภูมิประเทศล่ะไม่รู้ว่าบนนั้นโดน B-52 ถล่มเสียหายใช้การได้หรือไม่แค่ไหน VC มันสร้างขึ้นมาใหม่แล้วหรือยังอาวุธน่ะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่หรอกเมเจอร์ที่ตั้งต่างหากเป็นตัวช่วยให้โอกาสใครดีกว่าใครคนไหนมีโอกาสดีกว่าคนนั้นก็ต้องชนะจริงไหม ผมไม่เถียงคุณดีกว่าว่าแต่คุณยืนยันต้องขึ้นไปพิสูจน์ทราบให้ได้จริงๆใช่ไหมแน่นอนเมเจอร์ผมไปแน่ไปเองด้วยเมเจอร์จะไปกับผมไหมล่ะไปสินอสตาอเมริกันอย่างผมไม่ใช่พวกขี้ขลาดอย่างทหารอื่นนี่ดีครับผมต้องการศึกษารายละเอียดช่องทางที่ T-54 มันขึ้นไปด้วยหมายความว่าคุณมีแผนใช้รถถังบุกยึดสกายไลน์แก้แค้น VC เหรอก็ไม่แน่นะเมเจอร์บางทีผมอาจขออนุมัติ Colonel เล่นเกมนี้ก็ได้โอเคนะผมเห็นด้วยเพราะผมก็ชอบวิธีการนี้เหมือนกันถ้าผมจัดหารถถังให้คุณได้คุณจะเอาพลประจำรถถังมาจากไหนทหารเสือพรานไทยไงเมเจอร์พวกนั้นหลายคนมาจากหน่วยทหารรถถังแต่พอมารบในลาวก็ต้องไปเป็นทหารราบเพราะที่นี่ไม่มีการจัดหน่วยรถถัง โอ้ so good idea ผมเห็นด้วยจริงๆนอสตางั้นเราไปกันเลยดีกว่า อเมริกันไม่ได้ขี้ขลาดเสมอไปบางครั้งพวกเขาทำอะไรไม่ได้เพราะนโยบายจากหน่วยเหนือห้ามเอาไว้พันตรีโรเจอร์แสดงอาการพอใจอย่างเห็นได้ชัดเมื่อรู้ว่าโอกาสแก้แค้นเวียดกงกำลังจะมาถึงภาพและเสียงคำรามของรถถังที่54สะท้อนขึ้นมาในความทรงจำจนเนื้อเต้นยิกๆเกิดอาการฮึกเหิมขึ้นมาอย่างทันทีทันใด หัวหน้าทีมนักรบรับจ้างนัดแนะลูกน้องสองสามคำเราเริ่มออกเดินตัดขึ้นลาดเนินนำหน้าพันตรีอเมริกันด้วยท่าทางไร้ความหวาดหวั่นใดๆทั้งสิ้น เบาๆเดินเบาๆเมเจอร์อย่าตื่นเต้นสิครับ เขาหยุดแล้วหันมากระซิบเบาๆพอได้ยินสองคนพันตรีโรเจอร์เผลอตัวไปชั่วครู่ครั้นถูกเตือนสติความรู้สึกเยี่ยงนักรบจึงกลับมาอีกครั้งจ่าดาวเหนือกลาดกล้องเล็งสำรวจพื้นที่ด้านหน้าจากซ้ายไปขวาจากล่างขึ้นบนอย่างพินิจพิจารณาอีกครั้งมองหาร่างข้าศึกโดยตรงไม่พบต้องเปลี่ยนใจไปสนใจภูมิประเทศแทนปรับความรู้สึกลึกๆภายในใจตนว่าถ้าเป็นเราเราควรวางกำลังตรงไหนเราตัดสินใจลุกคืบหน้าขึ้นไปอีก เมเจอร์กับระเบิดกระซิบเบาๆข้างหูเล็งปืนมองในกล้องเล็งนำไปทางทิศที่ตรวจพบพันตรีอเมริกันรู้แล้วเล็งกล้องตามบ้างกระซิบตอบ พลุสะดุด M14 รู้จักดีเพราะมันเป็นของอเมริกันทั้งสองกลาดกล้องเล็งตรวจทางซ้ายขวาจนพบแนวลวดสะดุดพากันเดินข้ามแล้วย่องเงียบต่อ พุ่มไม้นั่นก็ใช่ข้างก้อนหินใหญ่หลังตอไม้ ด้วยสัญชาตญาณของคนระดับหัวหน้าทีมมองปราดเดียวสามารถรู้ทันทีว่าจุดไหนมีกับระเบิดจุดไหนมีเครื่องกีดขวางหรือเครื่องสัญญาณแจ้งเตือนทั้งในแบบและแสวงเครื่องผ่านไปกว่า10ลูกจึงพอจะเดาได้ว่าตรงไหนเป็นแหล่งกำบังตรงนั้นมีกับระเบิดตรงไหนเป็นพื้นราบตรงนั้นมีพลุสะดุด เส้นทางลุกคืบหน้าช้าลงตามลำดับเมื่อทั้งสองใกล้ขอบสันของส่วนยอดเนินเหลือระยะอีกไม่ถึง50เมตรก็เริ่มได้ยินเสียงขยับตัวของคนบ้างในบางครั้งการเคลื่อนที่ต้องเปลี่ยนเป็นนั่งยองๆแล้วค่อยๆสืบเท้าขึ้นไปทีละครึ่งก้าวครึ่งก้าวกล้องเล็งกลางคืนถูกยกขึ้นเล็งส่องเกือบตลอดเวลาโดยเฉพาะตำแหน่งที่มาของเสียงขยับตัวทันใดนั้นทั้งคู่ถึงกับชาวาบขนลุกซู่ไปทั้งตัวเวียดกงส่งเสียงภาษาของมันดังลั่นฟังไม่รู้เรื่องสักครู่มีเสียงตอบกลับมาพร้อมเสียงคนเดินย่ำบนพื้นดังสวบสวบ วีซีกลับเข้าฐานใช่ไหมเมเจอร์ใช่มันจะมาทางนี้ไหมคงไม่หรอกช่องทางขึ้นฐานมันอยู่ด้านโน้นนี่จากต้นไม้ใหญ่ผ่านตอดำๆไฟไหม้เข้ามาทางจอมปลวกตัดขึ้นพุ่มไม้ยอดแหลมๆแล้วตรงขึ้นมาเลยใช่ไหมนอสตา ใช่เมเจอร์รอยที่มันเดินน่ะพื้นไฟไหม้เป็นทางยาวนั่นแหละเราแกะรอยตามทางนั้นได้ไหมไม่ดีหรอกเมเจอร์ช่องทางตรงนั้นมียามประจำคอยสังเกตการอยู่เสียงมันพูดกันนะแสดงว่ามันไม่ได้ละทิ้งหน้าที่ไปไหนเราไปทางนี้ดีกว่าทางที่มันไม่สงสัยนี่แหละ จ่าดาวเหนืออาศัยโอกาสเมื่อเวียดกงในฐานกำลังตื่นเต้นกับการกลับมาของพวกเดียวกันจนละเลยความสนใจต่อสิ่งแปลกปลอมนอกฐานตะโกนโวกเวกโวกเวกสอบถามกันดังลั่นตำแหน่งเสียงพูดเสียงหัวเราะช่วยบอกอย่างดีว่ามันอยู่ตรงไหนระยะห่างระหว่างแต่ละจุดราว50 เมตรนั้นนับว่ากว้างพอสำหรับคนมือระดับอาชีพจะแทรกตัวฝ่าความมืดเข้าไปซุ่มเงียบอยู่ตรงกลาง สองนักรบจากสองชาติลงนอนคลานคืบทำตัวแบนราบติดดินค่อยๆกระดึบกระดึบไต่ลาดไม่ชันนักขึ้นไปอย่างเชื่องช้าทีละน้อยทีละน้อยแล้วหยุดฟังเหตุการณ์เสียงพูดเสียงหัวเราะของเวียดกงที่ยังดังอยู่ตำแหน่งเดิมช่องทางข้างหน้ายังเงียบเหลือบมองพรายน้ำบอกเวลาบนข้อมือเพิ่งเที่ยงคืนพระเจ้าช่วยสัญญาณเรียกทางวิทยุดังขึ้น2จังหวะ2ชุดทั้งคู่ใจหายวาบพันตรีโรเจอร์ต้องรีบยกพานท้าย M203 ขึ้นประทับอย่างรวดเร็ววาดกล้องเล็งส่องไปทางทิศเสียงเวียดกงเตรียมตรวจสอบความเคลื่อนไหวของมันในขณะที่จ่าดาวเหนือทำการกดคีย์วิทยุตอบเป็นจังหวะเดียวกันให้ฝ่ายเรียกรู้ว่าตนยังอยู่ในสถานะไม่สามารถพูดวิทยุได้เห็นพันตรีโรเจอร์ยังกราดกล้องเล็งส่ายไปมาแสดงว่าเวียดกงไม่ระแคะระคายใดๆหาไม่มันคงโผล่หัวโผล่หน้าขึ้นมาบ้างแล้วและเมื่อเป็นอย่างนั้นกล้องเล็งของพันตรีอเมริกันจะต้องจับนิ่งอยู่แต่จุดเดียวเพื่อเตรียมยิงเป็นแน่ ขึ้นไปอีกเมเจอร์จ่าดาวเหนือชักชวนพันตรีโรเจอร์ซึ่งก็ไม่ขัดข้องเสียงเวียดกงในฐานไม่ได้เป็นที่น่าหวาดหวั่นแม้แต่น้อยทั้งสองยังมุมานะคลานคืบช้าๆลุกขึ้นลาดต่อไปยังไม่ลดละเหลือเพียงแค่3ก้าวถึงขอบสันล่องเลดภาพเนินดินยาวๆต่อกันออกไปซ้ายขวายังจำได้ติดตาติดใจความกว้างความลึกจากจุดนี้ต่อไปถึงจุดไหนๆทั่วทั้งฐานไม่เคยลืมพันตรีอเมริกันรำลึกถึงความหลังแล้วเกิดอารมณ์แค้นขึ้นมาจนต้องขบกรามตัวเองเสียงดังกรอดแต่ก็ยังมีสติพอกลั้นไม่ให้เสียงนั้นเปล่งออกไปไกลแล้วกระดึบตามร่างตะคุ่มตะคุ่มของจ่าดาวเหนือลุกขึ้นสูงไปอีก โอ้พระเจ้าเปิดทางให้แก่นักรบทั้งสองแล้วและนรกก็ได้เปิดประตูทวารรับเวียดกงเช่นกันร่างคนนอนหมอบราบอยู่บนคันดินล่องเลดเคียงกันเงียบกริบไม่มีวี่แววว่าคนในฐานจะรู้แม้แต่น้อยกล้องเล็งกลางคืนวาดส่ายซ้ายไปขวาขวามาซ้ายไปไปมามารอบแล้วรอบเล่าร่องเลดเดิมบังเกอร์เดิมหลังปืนกลหลุมปืนคอหลุมปรสยังเหมือนเดิมบังเกอร์ที่พักที่นอนบังเกอร์บกของเดิมทั้งหมดไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อไม่น่าเป็นไปได้แต่เป็นไปแล้วเพราะเห็นกับตาคราบรอยความพินาศจากอำนาจนาปามแทบไม่เหลือให้ปรากฏทุกอย่างถูกฟื้นฟูขึ้นมาใหม่จนอยู่ในสภาพใช้การได้ดีเหมือนอย่างเดิมทุกประการมันสมองนักรบรับจ้างคบคิดอย่างเร่งด่วนว่าเมื่อถึงคราวต้องเข้าตีเพื่อยึดสกายไลน์คืนมาจริงๆควรใช้ยุทธวิธีหรือกลยุทธ์ในการโจมตีแบบไหน นานเกือบครึ่งชั่วโมงจากการสำรวจลักษณะเป้าหมายด้วยกล้องเล็งกลางคืนจนสามารถจับจุดได้ทั้งหมดว่าเวียดกงบนฐานแห่งนี้มีระบบการวางกำลังอย่างไรบ้างอาวุธเบาอาวุธหนักช่องทางเข้าออกทุกอย่างถูกบันทึกลงในความทรงจำอย่างละเอียด ทั้งสองถอยหลังคลานคืบออกมาด้วยความเงียบและช้าเท่าๆกับขาไปช่องทางเดิมช่วยปลอดภัยจากกับระเบิดและมุมตรวจการจากด้านบนเป็นอย่างดีกระทั่งห่างออกมาจากเสียงต่างๆจนเหลือดังเพียงแว่วๆจึงเปลี่ยนท่าคลานเป็นเดินย่องแต่ละก้าวขาเต็มไปด้วยความมั่นใจความเร็วกระทำได้มากขึ้นเป็นเท่าตัวใช้เวลาไม่นานนักก็กลับมาสมทบกับลูกทีมได้จ่าดาวเหนือกดคีย์สัญญาณวิทยุเรียกหาจ่ายุทธพงศ์เพื่อสอบถามถึงการที่ฝ่ายนั้นเรียกมาบ้าง ครับพี่ จ่ายุทธพงศ์ตอบด้วยคำพูดทันทีแสดงว่าอยู่ในสถานะใช้เสียงได้พอสมควร เมื่อกี้เรียกมามีอะไร เมื่อกี้ที่ไหนหรอพี่ตั้ง2 ชั่วโมงกว่าทางพี่มีอะไรหรอ ก็มีสิวะพี่ขึ้นไปบนสกายไลน์เพิ่งกลับมานี่แหละ ฮะพี่ขึ้นไปบนนั้นขึ้นไปยังไงพี่เอ้าไอ้เวรขามีตีนมีก็เดินขึ้นไปสิวะขึ้นรถไปได้หรือไงเล่าโอ้โหพี่นี่ไวจริงๆผมยอมแพ้เลยเออนายอย่าพร่ำอยู่เลยเรียกมามีอะไรวะผมมาถึงถนนขึ้นสกายไลน์แล้วเจอแกวเกือบ20คนเดินเข้าไปในฐานนะพี่ มันเดินบนถนนหรือเลาะข้างถนน เลาะข้างถนนครับพี่สงสัยบนผิวถนนมีกับระเบิดอย่างที่พี่ว่าจริงๆอ่ะ คงไม่หรอกไอ้แก้วมันไม่ชอบเดินบนถนนต่างหากเอ้ามึงพบแล้วมึงทำไงต่อ ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกพี่ตอนนั้นอ่ะผมจะขออนุมัติพี่แกะรอยมันขึ้นไปกาตรวจสอบหรือไม่ก็ตามไปดูแนวกับระเบิดข้างถนนนะพี่ แล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้ยังพอขึ้นไปได้ไหม ไม่ไหวหรอกพี่ตี 3กว่าแล้วกลัวกลับลงมาไม่ทันนะพี่ เออดีคิดถูกนะงั้นรอไว้คืนพรุ่งนี้เขาขึ้นไปตรวจสอบพอไหวไหม ตกลงพี่ขึ้นไปตรวจใช่ไหม งั้นสิวะต้องการอย่างมากเลยก็คือเส้นทางหลบหลีกกับระเบิดตอนนี้ทางด้านตะวันตกพี่ตรวจพบแล้วถ้าได้ด้านตะวันออกกับด้านใต้สักทางสองทางคงดี อาจต้องใช้เวลาทั้งคืนเลยนะพี่ ทั้งคืนก็ทั้งคืนสิวะทำไงได้ว่าแต่พรุ่งนี้จะใช้วิธีแกะรอยมันขึ้นไปหรือขึ้นไปเอง ขึ้นไปเองดีกว่าพี่เพราะไม่แน่ใจว่าจะมีแกวมาเดินนำให้แกะรอยหรือเปล่า ก็ดีแต่ระวังหน่อยแล้วกันเท่าที่สังเกตดูแล้วไอ้แกวพวกนี้ชอบวางกับระเบิดตามแหล่งกำบังว่ะส่วนพื้นราบมันก็จะวางพลุสะดุดหรือไม่ก็เครื่องส่งสัญญาณเตือน ครับพี่พี่ว่าบนผิวถนนมีกับดักรถถังไหม พี่ว่ามีว่ะขนาดมันยังเอารถถังมาใช้ได้นับประสาอะไรกับเราถึงจะเอามาใช้บ้างไม่ได้แม้แต่รถยนต์ก็ต้องใช้ถนนสายนั้นข้อนี้ไอ้แกวมันคงเตรียมต้อนรับไว้แล้วแหละ โอเคพี่แล้วผมจะตรวจดูอีกทีแล้วกัน standby นะพี่